สนับสนุนโดย
True Online ที่1ไฟเบอร์อินเทอร์เน็ตยอดนิยมของคนไทย
True Digital Park ที่เดียวทุกความเป็นไปได้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมครับเข้าสู่ข่าวติดปากวันจันทร์ที่ 25 ตุลาคม 2564 นะครับอยู่กับผมครับชาติพัฒนากุลการกิจครับ
และเอิญภวินีแสวงสุขค่ะ
เวลาดีแบบนี้ 11 โมงตรงนะฮะเปิดมาดูข่าวติดปากกับเรา2คนนะฮะช่วงนี้อากาศดีนะโอ้โหภาคเหนือนี้
เออ เริ่มเย็นนะ
คนเริ่มไปสัมผัสอากาศหนาวกันแล้วเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปที่สวนดอกไม้แห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอแม่ริมนะฮะ
อ๋อ โอ้โห
บอกแบบนี้เคลียร์เมมโทรศัพท์ให้ดีเพราะว่าทุกมุมเนี่ยมันสวยงามมากน้องเอ๋ย
อ่ะ ช่วงนี้อากาศดีด้วยนะส่วนของเอ๋ยค่ะเดี๋ยวจะไปเตือนภัยนะคะนิดนึงเรื่องของแก๊งมิจฉาชีพชื่อน่ารักเชียวชื่อว่าสินเชื่อแมวเหมียวแต่ชื่อน่ารักพฤติกรรมไม่น่ารักเลยเดี๋ยวเตือนคุณผู้ชมนะเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่าพฤติกรรมเขาเป็นยังไงค่ะ
ครับ ครับ <laughs> เดี๋ยวนะชื่ออะไรนะขออีกสักที
สินเชื่อแมวเหมียว
แก๊งแมวเหมียวคอเซนเตอร์โอ้โหนึกว่าเป็นเด็กน้อยนะ
โอ้โหแต่จริงๆไม่น่ารักเลยนะ
ไม่น่ารักใช่ไหมฮะเดี๋ยวรอชมพร้อมกันแต่ข่าวแรกบอกแบบนี้ครับหลายพื้นที่ก็ยังคงได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม
ค่ะ อืม
หลายพื้นที่ก็ยังคงมีฝนตกหนักพอฝนตกหนักปุ๊บมักจะมีสัตว์เลื้อยคลานฮะ
ใช่ ตามมาแน่นอน
ไม่ใช่ตัวเล็กๆนะเป็นตัวใหญ่ๆ
เออ
คราวนี้บุกไปเล้าไก่ฮะ
ค่ะ
ไม่ได้กินตัว2ตัวนะซัดไป10ตัวฮะคุณผู้ชมฮะไปดูกันหน่อยฮะ
โอ้โห หิวมาจากไหนอ่ะ
ช่วงนี้ของขาด <laughs> เหตุการณ์นี้ไปเกิดขึ้นบ้านเลขที่1หมู่4อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองนี่นะฮะนี่
โอ้โห
เห็นมันนอนอยู่นี่นะท้องป่องแบบนี้นะฮะเจ้าหน้าที่สมาคมกู้ภัยจังหวัดอ่างทองครับรับแจ้งจากเจ้าของบ้านบอกว่าเจองูเหลือมเนี่ยมาติดตะข่ายอยู่ข้างๆเล้าไก่ชนเมื่อไปถึงฮะก็ต้องเจองูเหลือมนะฮะมันก็นอนติดอยู่แบบนี้มันก็ไม่ขยับเขยื้อนอะไรนะครับเจ้าหน้าที่ก็พยายามจับที่หัวมันแล้วก็ใช้กรรไกรเนี่ยค่อยๆตัดตะข่ายเพื่อช่วยมันเนี่ยนำมันออกจากตะข่ายนะฮะใช้เวลาไม่นานก็สามารถยกมันออกมาได้ฮะมันก็นิ่งๆแบบนี้น่าจะอิ่มนะขนาดนิ่งแต่ปากก็ยังอ้าอยู่นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
วัดความยาวได้ประมาณ5เมตรฮะสังเกตตรงท้องฮะน้องเอ๋ยฮะดูท้องหน่อยฮะน้องเอ๋ย
ป่องใช่ อิ่มอิ่มจุกจุกมา
เป็นไง น่าจะซัดไปหลายตัวเหมือนกันฮะเพิ่งกินแบบโอ้โหเขมือบไปนะฮะมันคงอิ่มแต่เจ้าหน้าที่ก็เนี่ยดึงนะฮะวัดความยาวเสร็จใช่ไหม5เมตรจากนั้นคนหนึ่งจับหัวคนหนึ่งจับหางคนหนึ่งจับกลางลำตัวฮะใส่ในถังเนี้ยถังน้ำอ่ะ
ค่ะ
ไม่รู้ว่าลืมเอาถุงไปหรือเปล่าหรือว่ามันตัวใหญ่
คือถุงนี้ใส่ไม่พอหรือเปล่า
เอาถุงใส่ไม่พอก็ยืมถังน้ำบ้านหลังนี้แหละฮะยัดลงไปแบบนี้ก่อนนะฮะแล้วก็ปิดฝานะฮะแล้วก็ไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติแต่อย่าลืมตอนไปปล่อยเนี่ยเอาถังกลับมาคืนเขาด้วยนะเดี๋ยวไม่มีน้ำใช้นะฮะ
คืนถังด้วย
คราวนี้เราก็ไปสอบถามครับเจ้าของบ้านหรือว่าเจ้าของเล้าไก่ฮะชื่อว่านายธนศักดิ์นาเลิศครับบอกว่าตัวเองเนี่ยเลี้ยงไก่ชนเป็นอาชีพเสริมตอนนี้มีไก่ชนหนุ่มหายไปในเล้ากว่า30ตัว ระยะหลังไก่ชนก็หายไปอีกผิดปกติไปกว่า10ตัวเอาเบ็ดเสร็จนี่40ตัวแล้วเนี่ย
ค่ะ โอ้โห
ตอนแรกนึกว่า10ตัวตอนนี้40ตัวแล้วฮะ
เลี้ยง 30
เอาเลี้ยงไว้30ตัวนะฮะแต่ว่าโดนเขมือบไป10ตัว
ค่ะ
ก็เลยซื้อตะข่ายเนี่ยมาล้อมคอกไว้สุดท้ายนะฮะโอ้เจอหัวขโมยจริงๆฮะก็นึกว่าเป็นเพื่อนบ้านมาขโมยไก่ไปต้มที่ไหนได้เป็นงูเหลือมตัวนี้แล้วคาดว่ามันคงมากินบ่อยๆแม้ว่าก่อนหน้านี้ฮะที่เราถ้าสังเกตดีๆนะเราจะมีอุปกรณ์มีตะข่ายเนี่ยป้องกัน
อืม อ้อ เขามีตาข่ายนะ
แต่ความหิวน้องเอ๋ยมันไม่เคยปราณีคุณจะป้องกันขนาดไหนอ่ะก็ฉันหิวอ่ะมีไก่อ่ะไก่หนุ่มด้วยไก่ชนอ่ะเลี้ยงไว้30ตัวเขมือบไป10ตัวเนี่ยเดชะบุญครั้งนี้จับได้ถ้าจับไม่ได้เป็นไงน้องเอ๋ย
ค่ะ น่าจะหมดแล้วนะ
หมดเล้านะฮะอันนี้โอ้โหน้ำตาแตกเลยนะฮะนี่สุดท้ายก็จับได้นะครับก็ต้องดูแลกันนิดหนึ่งฮะช่วงนี้นะครับ
ต้องเสริมหน่อยเนาะ ค่ะ เสริมตะข่ายสัก2ชั้นแล้วกันคราวต่อไปจะได้กันให้มันแน่นหนายิ่งขึ้น
<laughs>
เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งกิจกรรมที่เกิดขึ้นคลายเครียดในช่วงน้ำท่วมแล้วกัน
ครับ
จะพาไปดูที่ท่าน้ำวัดพนัญเชิงที่เนี้ยเขาเป็นท่ารอเรือ แต่ว่าพอน้ำมันขึ้นมาก็เลยมีกิจกรรมสุดน่ารักถูกใจน้องๆหนูๆสุดๆพาไปดูกันค่ะ
ก็
นี่แหละค่ะ เพราะว่าตอนนี้ที่เขื่อนเจ้าพระยาเขามีการระบายน้ำมากขึ้นก็ทำให้นี่แหละค่ะ ที่อยู่บริเวณท้ายเขื่อนเจ้าพระยาระดับน้ำสูงขึ้นอีกครั้ง ที่ท่าน้ำวัดพนัญเชิงวรวิหารจังหวัดพระนครศรีอยุธยาตอนนี้
ครับ
มีนักท่องเที่ยวเนี่ยที่มาไหว้พระหลวงพ่อโต ก็แวะไปให้อาหารปลานะคะ เพราะว่าตอนนี้โอ้โหแน่นจริงๆ แล้วคือน้ำเนี่ยมันล้นจนเลยสะพานข้ามโป๊ะไป
ก็สามารถให้ได้อย่างใกล้ชิด
ใกล้ชิดจริงๆเลยถึงเท้าเลยอะค่ะ
ครับ ถึงเท้านะฮะ
คือปลาน้อยปลาใหญ่เนี่ยต่างขึ้นมาแหวกว่ายบนสะพานที่น้ำท่วมถึง คือตรงนี้ปกติไว้รอเรือ แต่ตอนนี้ให้อาหารปลากันโอ้โห
โอ้โหอันนี้หนูน้อยชอบนะฮะ
เด็กๆถูกใจก็อาจจะ จับน้องหน่อยละกันนั้นเดี๋ยวล้นค่ะ
ครับ
แล้วก็สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับนักท่องเที่ยว คือย้อนกลับไปก่อนหน้านี้หลายคนทราบข่าว อยากมาป้อนอาหารปลาแบบใกล้ชิดเช่นเดียวกันนะแต่ว่าบางคนไปวันที่น้ำลงมาแล้วก็อด้ไป
ครับ โอ
แต่ว่าวันนี้ที่ผู้สื่อข่าวเราไปเนี่ยปริมาณน้ำมันเพิ่มขึ้นมา
น้ำปริ่มเท้าเลยตรงข้อเท้า
ใช่ระลอกที่ 2เกิดปรากฏการณ์อีกครั้งหนึ่งเขาบอกบางทีน้ำขึ้นมากกว่านี้คือปลาเนี่ยสามารถข้ามสะพานทางเชื่อมไปได้เลยนะ
ครับ โอ้โห
คือมันใกล้ exclusive สุดๆบอกแบบนี้เลยแล้วกัน
ข้ามจากอีกฝั่งไปอีกฝั่งนะฮะ
ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วก็จะได้เห็นปลาหลากหลายสายพันธุ์เนี่ยมาว่ายอยู่บนสะพานทางเชื่อมเพื่อที่จะไปแพปลานักท่องเที่ยวก็มาถ่ายภาพกันมาให้อาหารปลา บางคนเนี่ยเขาบอกว่าป้อนถึงปากได้เลยนะโดยเฉพาะน้องๆหนูๆเนี่ยชอบมากได้เห็นปลาตัวเป็นๆใกล้ชิดแบบนี้แต่ก็ฝากเตือนผู้ปกครองนิดนึงนะเพราะว่ามันเป็นพื้นมันเปียกด้วยอาจจะลื่นได้
โอ้โห ครับ ครับ แล้วอาจจะลื่นได้นะฮะจับหน่อยก็ยังดีนะจับน้องๆไว้นะครับเพราะว่าเนี่ยถ้าตกลงไปเนี่ยโอ้โหก็ลึกเหมือนกันนะฮะเนี่ยเด็กยิ่งซนด้วยเห็นน้ำก็อยากเล่นเห็นปลาก็อยากจับนะครับฝากเตือนผู้ปกครองนิดหนึ่งถ้าไปให้อาหารปลาสอดส่องดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับส่วนอีกเรื่องหนึ่งฮะเดี๋ยวพาคุณผู้ชมและน้องเอ๋ยฮะไปถ่ายรูปกันหน่อยเขาบอกว่าเป็นแปลงดอกไม้สวยงามมากสวยจนชนิดที่ว่าเนี่ยไปแล้วก็ไม่อยากกลับ
จับไว้หน่อยละกัน น้ำกับเด็กเนี่ยเป็นของคู่กันแหละ ชอบ ค่ะ โอ้โหชอบมากเลย โอ้ยจริงเหรอ
จะสวยงามขนาดไหนและจะปลูกดอกอะไรนั้นไปดูกันหน่อยครับ นี่แหละฮะภาพมุมสูงเลยนะ
สวยจริง
เป็นไงเราลงทุนนี้จ้างเฮลิคอปเตอร์เลยนะ
โอ้ โหโดรนพอโดรน
โดรนก็พอนะฮะนี่ภาพมุมสูงของเราฮะให้เห็นภาพความสวยงามยิ่งใหญ่อลังการครับที่สวน Six Flowers Garden นะฮะตั้งอยู่ที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ครับเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ที่พร้อมเปิดให้นักท่องเที่ยวฮะมาสัมผัสฮะทุ่งดอกซีโลเซียฮะหรือว่าดอกสร้อยไก่ญี่ปุ่นมีทั้งสีแดงสีส้มสีเหลืองและสีชมพูน่าจะเหมาะกับความรักนี่นะรั้กกันใหม่ๆนะ
อืม ค่ะ โอ และสวยด้วยอ่ะ
ไปที่แปลงสีชมพูนะ
ค่ะ
ดอกก็กำลังบานสะพรั่งอวดโฉมความสวยงามบนพื้นที่เกือบ10ไร่ฮะซึ่งแปลงก็เป็นแนวโค้งนะฮะทำให้ดูแปลกตาและก็สวยงามครับต่างจากสวนดอกไม้ทั่วไป ท่ามกลางวิวทิวทัศน์ที่อบล้อมด้วยภูเขาของอุทยานแห่งชาติสุเทพปุยในพื้นที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นั่นเองนะครับเจ้าของสวนตั้งใจจะเนรมิตขึ้นมาเพื่อ เนี่ยต้อนรับการเปิดเมืองไง
ค่ะ
ชาร์มมิ่งเชียงใหม่ในวันที่
อืม
1 พฤศจิกายนนี้ครับ
ค่ะ
นอกจากดอกซีโลเซียหลากหลายสีสันแล้วยังมีดอกมาคาเบรสสีม่วงมีสีชมพูที่ยกแปลงให้สูงขึ้นก็สร้างความสวยงาม นี่เห็นไหมดอกมาคาเบรสสีม่วงนะฮะ
ค่ะ
รวมทั้งยังมีต้นบอนกระดาษยักษ์นะฮะที่เจ้าของสวนเพาะไว้ขายรวมถึงมีต้นไม้ฟอกอากาศที่ตกแต่งอยู่ในคาเฟ่ให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสความสวยงามแล้วก็สูดนะฮะสูดโอโซนบริสุทธิ์ให้ไปเต็มปอดนะฮะสูดไปเลยฮะไม่มี
ค่ะ อืม
PM 2.5 อย่างแน่นอนสูดไปเยอะๆฮะเราก็เลยไปสอบถามเจ้าของสวนนะชื่อว่าคุณอรุณนิสาทิศเหนือเธอบอกแบบนี้ฮะก่อนหน้านี้ขายอาหารตามสั่งก็ไม่เกี่ยวกันเลยนะแล้วก็ยังขายเสื้อผ้าออนไลน์ก็ยังไม่เกี่ยวกันเลยแต่พอเจอสถานการณ์โควิด
ค่ะ อืม เออ มาได้ยังไง
-19 ทำให้ได้รับผลกระทบครับตัดสินใจ ลองเปลี่ยนอาชีพใหม่มาลงทุนธุรกิจสวนดอกไม้ที่กำลังมาแรงแซงทางโค้งฮะก็ตั้งใจทำสวนแห่งนี้ให้เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ดึงดูดนักท่องเที่ยวนะฮะได้เห็นสวนดอกไม้ที่สวยงามจริงๆฮะส่วนใครมาฮะก็มาถ่ายรูปได้แต่ว่าที่สำคัญเนี่ยมาตรการทางสังคมก็ยังคงจำเป็นอยู่หน้ากากต้องสว่มใส่นะครับแล้วก็เว้นระยะห่างนะครับใครสนใจครับเสาร์อาทิตย์นี้นะฮะหรือว่าวันหยุดยาวครับไปได้ครับที่อาณาจักรทุ่งดอกซีโลเซียนะฮะหรือว่าสวน
เออ แต่สวยจริงๆ เออ ค่ะ อืม ใช
Six Flowers Garden อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่เปิดทุกวันนะ8โมงเช้าปิด2ทุ่มน้องเอ๋ยไปตั้งแต่เช้าเลยก็ได้อยู่ถึง2ทุ่มก็ไม่มีใครว่านะฮะ
ถ่ายยัน2 ทุ่มเอาให้คุ้ม
เอาให้คุ้มไปเลยค่าเข้าชม คนละ60 บาทฮะ
โอ้ถูกนะ
เด็ก สูงไม่เกิน100เซนติเมตรเข้าฟรีฮะ
ค่ะ
นี่ก็จำกัดจำนวนเข้าชม200คนต่อวันนะก็จองบัตรได้เข้าไปที่ Facebook เลยนะ Six Flowers Garden นั่นเองนะครับ
จริงๆค่าเข้าชมเนี่ยถือว่าถูกนะกับวิวทิวทัศน์ที่เราได้แบบนี้เนาะ
ก็พี่เนี่ย 60 บาทเนี่ยตั้งแต่8 โมงเช้าถึง2ทุ่มอ่ะ
โอ้ ได้คอนเทนต์หลายรูปเลยทีเดียว
คนได้หลายรูปเลย
<laughs> ข่าวต่อไปค่ะเตือนภัยคุณผู้ชมนิดนึงเดี๋ยวนี้มันมีแก๊งมิจฉาชีพอย่างที่บอกไปเมื่อช่วงต้นรายการสินเชื่อแมวเหมียว
โอ้โห
เขามาทวงหนี้ทิพย์ค่ะทวงหนี้ทั้งที่เราไม่ได้เป็นหนี้จะทวงยังไงเดี๋ยวไปฟังพร้อมกันค่ะ
นี่
คุณเป็นคนโทรหาเรานะครับเราไม่ได้ซีเรียสว่าใครจะโทรมาแต่คือเราแค่ต้องการบอกว่าเราไม่รู้จักกับคุณรจนาอะไรของคุณนั่นแหละ
ก็เมื่อกี้คุณรจนายังรับสายอยู่เลยอะค่ะ
ถ้าอย่างนั้นรบกวนคุณส่งเบอร์คุณรจนามาได้ไหมครับหรือว่าบอกมาตอนนี้เลยก็ได้ครับ
อ๋อก็คุณมีอยู่แล้วคุณก็คุยกันเอง
รบกวนขอเบอร์คุณรจนาครับเดี๋ยวผมจะโทรไปเคลียร์เองครับว่าเขาคือใคร
อ๋อเขาอยู่กับคุณก็เคลียร์ไปเลยค่ะ
ไม่ต้องอยู่กับคุณครับคุณเอาเบอร์มาครับเดี๋ยวผมจะติดต่อกับเขาเองครับถ้าอย่างนั้น
นี่คือบางส่วนบางตอนนะเอามาลงใน
ฮะ
ไม่มีครับถ้ามีผมจะขอ
แอปพลิเคชัน TikTok
ครับ
เพราะว่าคนคนนี้นะคะเป็นผู้เสียหายถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์สินเชื่อแห่งหนึ่งโทรมาทวงเงินบอกให้ไปชำระเงินแทนคนที่ชื่อรจนาที่ไปกู้เงิน
คุณเหรอครับคุณนี่เหมือนคนคุยไม่รู้เรื่องนะฮะ รบกวนขอเบอร์คุณรจนาครับ ผมไม่ได้เทครับคุณมากกว่าครับที่แถคุณเป็นคนโทรหาเรานะครับเราไม่ได้ซีเรียสว่าใคร
แล้ว
ครับ
จะโทรมาแต่คือ
ก็ค้างชำระมานานแล้ว
เราแค่ต้องการบอกว่าเราไม่รู้จักคุณรจนาอะไรของคุณนั่นแหละ
เจ้าของคลิปเขาก็ยืนยันว่าเอ๊ะรจนาไหนเขาไม่รู้จักแล้วก็มีการบันทึกเสียงเอาไว้ด้วยคือตอบโต้กันแบบดุเด็ดเผ็ดร้อนมากบอกแบบนี้เลย
ถ้าอย่างนั้นรบกวนคุณส่งเบอร์คุณรจนามาได้ไหมครับ หรือว่าบอกมาตอนนี้เลยก็ได้ครับ
เจอของจริงไง
ใช่ คือถามอะไรคนที่แก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็ตอบไม่ได้บาย
รบกวนขอเบอร์คุณรจนาครับ
ครับ
ผมจะโทรไปเคลียร์เองครับว่าเขาคือใคร
เบียงบอกขอเบอร์คุณรจนาหน่อยก็ไม่ยอมให้เบอร์บอกอย่างเดียวว่ารจนาค้างชำระเงินกู้
ไม่ต้องอยู่กับคุณครับคุณเอาเบอร์มาครับเดี๋ยวผมจะติดต่อกับเขาเองครับถ้าอย่างนั้น
สุดท้ายตอบไม่ได้ทำไงมาพี่แบงค์
ครับ
วางสายไปเลย
ไม่มี
ดื้อๆ
อ่า
ครับถ้ามีผมจะขอ
แบบนั้นเลย
เจอคนจริง
คุณเหรอครับคุณนี่เหมือนคนคุยไม่รู้เรื่องนะฮะ
เจอคนจริงตอบไม่ได้กดวางสายไปเลยแต่ว่าคลิปนี้พอเอามาแชร์เนี่ยมียอดวิวกว่า 1 ล้านครั้งแล้วนะคะ
รบกวนขอเบอร์คุณรจนาครับ ผมไม่ได้เทครับคุณมากกว่าครับที่แถ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราเลยไปสอบถามนิดนึงผู้เสียหายของเราก็คือคนนี้คุณสุริยะสกุลสิงหนซึ่งเป็นเจ้าของห้องชุดคุณเชาพิษณุโลก
ครับ
คือสอบถามเขาก็เล่าให้ฟังแบบนี้ว่ามันมีคนโทรมาถามว่ารู้จักคนรจนาหรือไม่
อ่า
เพราะว่าไปกู้เงินจากสินเชื่อแมวเหมียวเนี่ยแหละคุณรจนาไปกู้เงินสินเชื่อแมวเหมียว
<laughs>
5,000 บาทแหมสินเชื่อน่ารักเชียร์
เออ ครับ
แล้วก็ค้างชำระนานแล้วก็เลยติดต่อมาตามเบอร์ที่ผู้กู้เงินให้เอาไว้บอกแบบนี้ว่าถ้าคุณสุริยสกุลไม่ยอมชำระเดี๋ยวจะส่งฟ้องนะอ้าวเจอแบบนี้คุณสุริยสกุลบอกแบบนี้ถามข้อมูลเลยรจนาคือใครอะไรยังไงเอาเบอร์มาสิ
อ่า เออ แล้วตัวเองก็ไม่ใช่เงาะป่าด้วย
<laughs> งงมากพอถามอะไรไปแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไม่ยอมบอกไม่รู้ไม่ให้เบอร์นู่นนี่นั่นแล้วก็มีการตอบโต้กันดุเดือด
<laughs> ครับ
สุดท้ายวางสายไปดื้อๆแบบนี้เลยค่ะ
อืม
หลังจากนั้นก็เลยไปตรวจสอบเอาเบอร์ไปตรวจสอบซิว่ามันเป็นสินเชื่ออะไรกันแน่พบว่าเป็นแอปพลิเคชันเงินกู้ออนไลน์ขั้นตอนการกู้ก็คือต้องซื้อเพชรเติมลงไปในแอปก่อน599 บาท
ครับ
ถึงจะได้วงเงินกู้ 1,500 ถึง 2,000 บาทโอ้โหต้องเติมเงินเข้าไปก่อนด้วยนะ
อืม
แล้วก็พบว่ามีผู้เสียหายจำนวนมากนะคะแล้วก็บางส่วนเนี่ยก็มีโทรเข้าไปทั้งที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องก็ดีอันนี้ฝากเตือนคุณผู้ชมนิดนึงนะถ้าเกิดเจอเหตุการณ์แบบนี้หลายคนโดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะตกใจ
ครับ อ่า
กลัวถูกฟ้องเอ่ยกลัวอะไรเอ่ยรีบไปชำระ
ครับ
คุณเป็นคนโทรหาเรานะครับเราไม่ได้
ให้นะต้องตั้งสติดีๆก่อนนะคะอะไร
ครับ
ซีเรียสว่าใครจะโทรมาแต่คือ
เราไม่ได้กู้ก็อย่าไปใช้แทนเขา
นี่ต้องฝากไปยังกสทช.ด้วยนะเฉพาะสัปดาห์ที่แล้วนี้พี่เจอมี
ใช่
แก๊งมิจฉาชีพโทรมาเกี่ยวกับเรื่องเงินกู้เนี่ย2หมายเลขนะ
อ่ะ โดนเหมือนกันโอ้โห
โดนเหมือนกันแล้วก็นอกจากเราปฏิเสธไปปุ๊บส่งข้อความมาว่าคุณเป็นผู้โชคดีเนี่ยได้รับเงินอีก
ค่ะ
100,000 บาท
โอ้โห
ดีไม่กดเข้าไปรับนะฮะนี่ฝากเตือนกันหน่อยนะครับว่าตอนนี้พวกมิจฉาชีพเนี่ยพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์แก๊งออนไลน์เนี่ยกำลังระบาดนะครับถ้าเรารู้เท่าทันเนี่ยก็สามารถสบายนะไม่ต้องตกเป็น
ช่วงนี้ถี่เหลือเกินนะ อืม ใช่ ใช่ไม่ตกเป็นเหยื่อค่ะ
เหยื่อนะครับพักสักครู่ดีกว่าเดี๋ยวช่วงหน้าพาไปกินอะไรที่มันเผ็ดที่มันร้อนนะฮะ
ช่วงนี้หนาวๆด้วยนะ
นี่ แล้วเจอสาวๆกลุ่มนี้ด้วยนะครับบรรยากาศร้านก็ตกแต่งอย่างสวยงามครับเขาบอกว่าอะไรนะ
โอ้โห
Fire มาล่านี
มันร้อนแรงจ่ริง
จะร้อนแรงขนาดไหน รอชมพร้อมกันในช่วงหน้าครับ
เกษตรกรเขาเว้นว่างจากการทำนาเดี๋ยวจะพาไปดูอาชีพเสริมอีกอาชีพหนึ่งเขาบอกว่าเลี้ยงหนูยักษ์
ครับ โอ้โห
หนูจริงๆนะไม่ใช่อีหนู
หนูเหรอ น้องหนูเปล่า
<laughs> ไม่ใช่หนูจริงๆเพราะเขาบอกว่าสร้างรายได้ให้กับเขาหลายหมื่นบาทต่อเดือนเลยทีเดียวค่ะ
ฮะ
พาคุณผู้ชมไปที่ฟาร์มเลี้ยงหนูนาของกลุ่มเพาะเลี้ยงหนูนาทีมเพชรน้ำดำที่รวมกลุ่มเพาะเลี้ยงหนูนาเป็นอาชีพเสริม
ครับ
ดูสิครับปัจจุบันเนี่ยเขามีบ่อเลี้ยงเกือบ100บ่อ
โอ้โห
แต่ละบ่อเนี่ยก็มีหนูเป็น10ตัวนะรวมๆกันเนี่ยเกือบพันตัวเลยทีเดียว
หนูตัวเล็กแน่นอนพี่ดูนะเนี่ย
โอ้โห ดูสิคะนึกว่ากอดลูกแมวเอาไว้ <laughs> นั่นแหละค่ะที่เขากอดอยู่คุณธนากรนะคะเป็นประธานกลุ่มเพาะเลี้ยงหนูนาก็เล่าทีมข่าวฟังว่าแต่ก่อนเนี่ยท้องนาเขาก็จะมีหนูนาอาศัยอยู่เนาะ
ครับ ครับ
ชาวบ้านทางภาคอีสานเนี่ยก็นิยมจับมากินแต่ว่าปัจจุบันเกษตรกรเนี่ยก็มีการใช้สารเคมี
โอ้โห ดูสิ
คือหนูธรรมชาติมันน้อยลง
ดูไซส์ดิอันนี้ฝักข้าวโพดอ่ะฝักยาวขนาดนั้นแล้วดูตัวหนู
ดูไซส์เนี่ยคือแบบ เป่งๆตัวเต็มๆนะเพราะว่าคุณธนากรเขาเลี้ยงเอาไว้เลี้ยงเก่งมากเพราะว่าเลี้ยงมาได้
โอ้โห ครับ
3-4 ปีแล้วก็มีการไปซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หนูนาพันธุ์ใหญ่จากชาวบ้านที่เขาจับมาตามธรรมชาตินี่แหละ
ครับ
เขาบอกว่าการเลี้ยงหนูนาใช้พื้นที่ไม่มากเลี้ยงในท่อซีเมนต์จำกัดเลี้ยงเป็นคู่ไว้ 25 วันให้เขาผสมพันธุ์แล้วก็เริ่มตั้งท้อง
ครับ อ่า
แม่พันธุ์1ตัวเนี่ยจะออกลูกได้ประมาณ 1-10 ตัว
ก็เยอะนะ
แล้วก็เลี้ยงไว้อีกหน่อย
ครับ
3-4 เดือนเท่านั้นเองหนูนาก็จะตัวโตเต็มที่ก็ตั้งแต่โอ้โหแต่ละตัวดูสิ
ฮะ โอ้โห
เขาบอกว่า 7 ขีดจนถึง 2 กิโลกรัมก็มี
โอ้โหอันนี้หนูใช่ไหม
หนูนี่แหละค่ะ
โอ้
นี่ถ้าเกิดเจอหมอนี่หมอน่าจะกลัวนะเอ่ยว่าแล้วก็พอได้น้ำหนักเท่านี้ก็พร้อมจับขายและหากขายเป็นหนูเนื้อก็กิโลกรัมละ
ย เออ
200-250 บาทแต่ถ้าขายเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็ชุดละ
ครับ
700-2,000 บาทก็คือจะได้พ่อพันธุ์1ตัวแม่พันธุ์2ตัว
โอ้โห
รายได้เฉลี่ยนะหลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้วก็อยู่ประมาณ 10,000 ถึง 20,000 บาทต่อเดือน
เออ
ใครสนใจอยากจะเพาะเลี้ยงหรือว่าจะซื้อหนูนาก็ติดต่อไปได้นะคะที่กลุ่มเพาะเลี้ยงหนูนาทีมเพชรน้ำดำโทรศัพท์สอบถาม 0615787446 ค่ะ
ทีมงานรับโทรศัพท์หน่อยฮะเดี๋ยวน้องเอ๋ยจะซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์สักคู่หนึ่งนะฮะ
เห็นแล้วขนลุกอะตัวใหญ่มากเลยอะ
โอ้โหไม่เป็นไรฮะเลี้ยงหนูแบบนี้ได้เงินฮะแต่ถ้าเลี้ยงน้องหนูนี่เสียเงินแน่นอนฮะ
ได้เงิน อันนี้บอกใครคะ
บอกทีมงานฮะทีมงานชอบเลี้ยงน้องหนูฮะ
อ๋อ อ๋อแล้วไปนะไม่ใช่ตัวเอง
อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่สร้างรายได้นะครับ
ค่ะเกษตรกรเขาเว้นว่างจากการทำนาเดี๋ยวจะพาไปดูอาชีพเสริมอีกอาชีพหนึ่งเขาบอกว่าเลี้ยงหนูยักษ์
ครับ โอ้โห
หนูจริงๆนะไม่ใช่อีหนู
หนูเหรอ น้องหนูเปล่า
ไม่ใช่หนูจริงๆเพราะเขาบอกว่าสร้างรายได้ให้กับเขาหลายหมื่นบาทต่อเดือนเลยทีเดียวค่ะ
ฮะ
พาคุณผู้ชมไปที่ฟาร์มเลี้ยงหนูนาของกลุ่มเพาะเลี้ยงหนูนาทีมเพชรน้ำดำที่รวมกลุ่มเพาะเลี้ยงหนูนาเป็นอาชีพ
สนับสนุนโดย ยุคนี้ต้อง True 5G เปลี่ยนสู่ชีวิตที่เหนือกว่า เร็วแรงกว่า บนเครือข่ายอันดับ 1 5 ปีซ้อนจาก nPerf
เอาใจสำหรับคุณผู้ชมนะที่ชอบอะไรแบบแซ่บๆร้อนๆนะฮะสไตล์จีน
อืม ใช่
ความสวยงามต้องมีนะถ่ายรูปต้องมานะฮะกับอาหารนะไฟเออร์มาล่าฮะอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีตอนนี้คนก็แห่กันไปฮะไปชิมซิตกลงเนี่ยแซ่บจริงหรือเปล่านะฮะบรรยากาศที่ร้านก็ตกแต่งฮะ
ต้องให้ครบ ค่ะ หน้าร้านคือจีนจริงๆเลยนะ
นี่สไตล์แบบจีนเลยนะครับพาคุณผู้ชมไปร้านไฟเออร์มาล่าครับอยู่ที่ซอยจุฬาเก่าใกล้ตลาดศาลเจ้าใจกลางเมืองสุราษฎร์ธานีครับดัดแปลงอาคารเก่าอายุกว่า100 ปีฮะขายบะหมี่มาล่าหม้อไฟฮะใช้เส้นบะหมี่แบนขึ้นชื่อของจังหวัดสุราษฎร์ครับ
ค่ะ
ผสมผสานกับรสชาติเผ็ดร้อนกลมกล่อมของหม่าล่าสไตล์จีนอยากได้ความเผ็ดระดับไหนบอกไปฮะเผ็ดน้อยจัดไปเผ็ดกลางก็บอกได้
เลือกได้
เผ็ดมากก็เลือกได้หรือว่าแบบซุปเปอร์เผ็ดเผ็ดเผ็ดก็บอกไปอีกนะฮะแต่ว่าเผ็ดน้อยก็เผ็ดแล้วนะหลังเปิดร้านมาได้สัก2
ครบเลยนะ
เดือนนะฮะก็กลายเป็นร้านยอดฮิตที่หลายคนเนี่ยเวลามาเที่ยวที่สุราษฎร์ธานีเนี่ยก็ต้องมาชิมนะฮะ
ค่ะ
นอกจากนี้ก็ยังมีเมนูฮะจากหม่าล่านะฮะอีกกว่า 20 เมนูให้เลือกสั่งได้ตามความชอบนะครับ เจ้าของร้านนะชื่อว่าคุณเยาวลักษณ์ฮะณวันบอกว่าจุดเริ่มต้นของร้านเนี่ย
เริ่มจากที่ว่าแฟนนะคะชอบทานก๋วยเตี๋ยว
เดิมทีนี่เจ้าของร้านนะสวยด้วยนะฮะนี่
ส่วนเราอะค่ะชอบทานหม่า
ค่ะ
ตัวเองชอบทานหม่าล่านะฮะเป็นชีวิต
ล่าก็เลยคิดสูตรนี้ขึ้นมา
อืม
จิตใจ ส่วนแฟนชอบทานก๋วยเตี๋ยวอุ้ยตายละ
เอามารวมกันแล้วกัน
นี่ที่พี่ตกใจเพราะว่าแฟนเนี่ยมีแฟนแล้วแฟนชอบทานก๋วยเตี๋ยว
อกหักเหรอคะ
เนี่ยโปรดิวเซอร์เต้ยอกหักแล้วก็เลยเอาทั้ง2เมนูฮะมาผสมผสานกันปรับปรุงสูตรนานกว่า1 ปีฮะกว่าจะได้รสชาติความอร่อยที่ลงตัวเนี่ยก็โอ้โห ลองแล้วลองอีกใช่ไหมก็ตอนนี้อยากให้ลูกค้าได้ลองชิมนะฮะเริ่มแรกเนี่ยขายผ่านช่องทาง Delivery
ค่ะ
จนกระทั่งมาเจออาคารเก่าหลังนี้ฮะอายุกว่า100 ปีครับก็เลยตัดสินใจเช่าแล้วก็มีการ renovate ออกมาในสไตล์จีนโมเดิร์นให้เข้ากับบรรยากาศไม่ว่าจะเป็นหม่าล่าด้วยนะครับรวมถึงโอ้สถาปัตย์เก่าๆสไตล์จีนแบบนี้นะครับ
อืม ค่ะ
สนใจฮะใครผ่านไปแถวสุราษฎร์ธานีหรือว่าตั้งใจจะไปกินก็ได้นะไปได้ครับที่ไฟเออร์หม่าล่านะฮะตั้งอยู่ที่ซอยจุฬาเก่าใกล้ตลาดศาลเจ้าใจกลางเมืองสุราษฎร์ธานีครับเปิดบ่าย 3ฮะปิด 5 ทุ่มฮะหยุดทุกวันพุธสัปดาห์ที่ 1 และที่ 3 ของเดือนฮะ
อ๋อ
แค่บะหมี่เส้นแบนนี้ก็หาทานยากนะน้องเอ๋ยนะ
หาทานยากปกติเราจะเจอแต่เส้นกลมเนาะอันนี้ใครผ่านไปแถวสุราษฎร์ก็แวะชิมแล้วกันนะคะ
ครับ ไปไหมไปไหมอ่ะบ่าย 3นี้ถ้า
โอ้อยากไปนะอยากไปอยู่นะแต่วันนี้ไม่น่าจะ
ไปทันไหมตอนนี้
<laughs> ส่วนรายการต่อไปค่ะลุยกองข่าววันนี้พี่ลูกปัดจะพาไปชิมเอาใจคนที่ชอบหมูสะเต๊ะเลยเพราะว่ารวบรวมร้านหมูสะเต๊ะรสเด็ดอร่อยจนหยุดกินไม่ได้หลายร้านด้วยกัน
ต้องตกใจนะคะต้องรีบย่างค่ะไม่งั้นไม่ทันลูกค้าค่ะขายดีถึงขั้น
ครับ
อย่างร้านมิ่งโภชนาหมูสะเต๊ะน้ำจิ้มซีอิ๊วดำอันนี้
เสียบหมูไม่ทันค่ะต้องปิดร้านมาเสียบหมู
โอ้โห
ไม่เคยเจอที่ไหนนะ
เออ
แล้วก็ร้านหมูสะเต๊ะเฮียแกละมีทั้งหมูแล้วก็เครื่องในให้เลือก
กลิ่นหมู มากที่เนี่ยค่ะรวมถึง
ครับ
ทานด้วย
น้ำจิ้มนี่ก็น่าทดลองมากแม่จ๋าถ้าหนูกินหมดจาน
ย่างบนเตาถ่านร้อนๆกินกับ
อือ
นี้จ้ะหนูน่าจะไปโรง
น้ำจิ้มถั่ว
หือ
จริงๆอะจ้ะ
มันฟินจริงๆใครได้ลองต้องติดใจอย่าพลาดนะคะลุยกองข่าวรายการต่อไป
ทำไมทุกคนดูลุ้นให้หนูไปวัดจัง
โอ้โห
ค่ะ
นี่เห็นควันขโมงคุณผู้ชมไม่ต้องตกใจนะ
น้องเอ๋ยกินสูงสุดกี่ไม้อะ
ต้องรีบย่างค่ะไม่งั้นไม่ทันลูกค้า
10 ไม้ก็ได้อยู่นะ
เท่าไหร่นะ
10ไม้ก็ไหวนะ
10 ไม้เหรอพี่ว่าไม่น่าพอนะ20น่าจะได้นะ
พูดให้ดูดีแล้วกันนิดนึง
อ๋อดีโอเค10ไม้ก็10ไม้นะครับส่วนวันนี้หมดเวลาสำหรับข่าวติดปากแล้วนะครับผมน้องเอ๋ยและทีมงานต้องลาไปก่อนขอให้สุขภาพแข็งแรงบุญรักษาพระคุ้มครองทุกท่านสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ